คือมันมีจุดที่มันผิดปกติก็คือเวลาเขาวิดีโอคอลเขาเอาสองมือวางบนโต๊ะซึ่งมันก็ไม่เหมือนเวลาเขาวิดีโอคอลกับพ่อแม่ของเขาก็คือเขาจะถือมือถือซึ่ง คือคุณพ่อของยางเจ๋อฉีก็คิดว่าคือเขาอาจจะมีบางคนช่วยเขาถือมือถืออยู่ครับ
พ่อของนายหยางเจ๋อฉี นายแบบชาวจีน ยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขอความช่วยเหลือตามหาลูกชายที่หายตัวไปเกือบ1 เดือน หลังเดินทางมาถ่ายภาพยนตร์ในไทยตั้งแต่ 21 ธันวาคม 2024 โดยครอบครัวติดต่อได้ครั้งสุดท้ายเมื่อ 29 ธันวาคม ผ่านวิดีโอคอลที่แม่สังเกตเห็นรอยช้ำที่ตา ท่าทางวิตกกังวล และพฤติกรรมผิดปกติ เชื่อว่าอาจถูกบังคับหรือควบคุมตัว เบื้องต้น ครอบครัวได้แจ้งความกับปคม เมื่อวันที่ 10 มกราคม แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ข้อมูลล่าสุดระบุว่าโลเคชั่นของนายหยางปรากฏในอำเภอพบพระจังหวัดตากใกล้ชายแดนทางด้านทนายรัฐพล ศิริสาคร เผยว่าคดีอาจเกี่ยวข้องกับบุคคลจากหลายประเทศทั้งไทย จีน และพม่า โดยมีหลักฐานภาพถ่ายทะเบียนรถในไทยที่นายหยางส่งให้เพื่อนก่อนหายตัว พ่อนายหยางระบุว่าไม่เคยกังวลเมื่อลูกมาทำงานในไทย แต่เหตุการณ์นี้สร้างความกังวลอย่างยิ่ง พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามตัวลูกชาย ขณะที่ทนายย้ำถึงความจำเป็นในการประสานงานระหว่างไทย จีน และพม่าเพื่อคลี่คลายคดีโดยเร็ว
อยากจะให้ทางท่านผบ.ตร.นะครับช่วยเร่งรัดในการติดตาม คุณหยางเจ๋อฉีนะครับซึ่ง บินมาเนี่ยผ่านเมืองไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็ เรื่องก็เงียบไปนะครับซึ่งในส่วนเนี่ยทางคุณพ่อเขาก็กังวลนะครับกลัวว่าจะ เป็นแบบซิงซิงหรือเปล่านะครับก็เลยประสานงานมาอยากให้ทางท่านผบ.ตร.เนี่ยครับช่วย เร่งรัดในการติดตามคดีครับ แจ้งความไปแล้วที่ปคมครับ แจ้งความไปเมื่อไหร่นะ
กทม แจ้งความไปวันศุกร์ที่แล้วครับ
วันศุกร์ที่แล้วครับครับ
ใช่ครับ เวลาวิดีโอคอลเขาไม่ได้พูดถึงอะไรเลยครับเขาไม่ได้พูดถึงว่าตัวเขาอยู่ที่ไหนเขาได้ข้ามแม่น้ำเขาตัวเขาอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่ที่พม่าเขาไม่ได้บอกเลยครับแต่ว่าคือมันมีจุดที่มันผิดปกติก็คือเวลาเขาวิดีโอคอลเขาเอาสองมือวางบนโต๊ะซึ่งมันก็ไม่เหมือนเวลาเขาวิดีโอคอลกับพ่อแม่ของเขาก็คือเขาจะถือมือถือซึ่ง คือคุณพ่อของยางเจ๋อฉีก็คิดว่าคือเขาอาจจะมีบางคนช่วยเขาถือมือถืออยู่ครับเขาไม่ได้ส่งสัญญาณความช่วยเหลือครับตอนนั้นเขาอาจจะถูกควบคุมตัว อยู่ก็ได้ครับคือว่าตอนแรกเวลา ตอนแรกคือจริงๆแล้วคุณพ่อของหยางเจ๋อฉีเขาคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ น่าท่องเที่ยวก็คือเขา รู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่มันน่าท่องเที่ยวครับ แล้วเขาก็เลยไม่ได้เป็นห่วงลูกชายของเขามาถึงที่ประเทศไทยเพราะว่าเขาเชื่อว่าที่ไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยครับ แล้วก็เวลาตัวเขามาถึงที่ประเทศไทย เขาก็ได้ความรู้สึกว่าความเป็นมิตร ของคนไทยไม่ว่าจะเป็นนักข่าวก็ได้หรือว่าเป็นรัฐบาล หน่วยงานหลายๆหน่วยครับเขารู้สึกว่าเขาได้รับ ความอบอุ่นความช่วยเหลือจากสังคมไทยรัฐบาลไทยซึ่งเขารู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยครับ คือว่าสภาพของเขาดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นเขาดูแบบเหมือนกับว่าตกใจกังวล นิดนึงครับแล้วในตัวขอบตาของเขามีรอยช้ำครับ ก็คือมีรอยช้ำครับใช่ครับ
ลักษณะเหมือนโดนทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยเหรอคะ
就感觉他应该是被伤害身体的是吧？当时觉得
对，应该是。
ใช่ครับคิดว่าเขาอาจจะถูกทำร้ายร่างกายครับผม
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram